สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสายลับฉบับกระเป๋ารายการที่จะพาให้คุณผู้ชมไปล้วงลึกทุกกระเป๋าของเหล่าดาราและเซเลบในแวดวงบันเทิงและแวดวงสังคมนะคะ และวันนี้นะคะแป้งก็ยังอยู่ที่ตึก จี เอ็ม เอ็ม Grammy และก็กำลังหาเหยื่อรายต่อไปของเราในสัปดาห์นี้นะคะ ว่าจะเป็นใคร แต่ว่าตอนนี้ป้ามาอยู่ในห้อง on air ห้องหนึ่งเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าว่าข้างในมีใครให้เราล้วงลึกกันได้บ้าง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องเมย์นี่ไงเจอแล้วเหยื่อรายต่อไปของเรา
ยังไงคะ อะไรคะพี่แป้ง
น้องเมย์คือว่าพี่มาอยากจะมาล้วงกระเป๋าว่าน้องเมย์เนี่ยพกอะไรในกระเป๋าบ้างนี่เพิ่งทำอะไรเสร็จคะเนี่ย
อันนี้เพิ่งถ่ายรายการเสร็จค่ะ
แล้วกำลังจะไปไหนต่อคะ
เดี๋ยวจะกลับบ้าน
แสดงว่าตอนนี้มีเวลาให้พี่ล้วงกระเป๋า
ได้
เดี๋ยวว่าแล้วก็ไปนั่งกันเลยดีกว่ามาลากกันไปได้
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ใครๆ ก็อยากดื่มน้ำสิง เพราะทุกใบเสร็จมีค่า ส่ง เอส เอ็ม เอส ลุ้น Meet and Greet นักเตะแมนยูที่เมืองไทย แค่พิมพ์ M ตามด้วยเลขที่ใบเสร็จ พร้อมลุ้นเสื้อทีม ตั๋วเข้าชมและอื่นๆ เพียบ วันนี้ถึง ห้า กรกฎาคมนี้
น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
ดื่มน้ำสิงมากก็มีสิทธิ์มาก ลุ้น Meet and Greet นักเตะเชลซีเต็มๆ ที่เมืองไทย แค่ เอส เอ็ม เอส พิมพ์ สี่ ตามด้วยเลขที่ใบเสร็จ แถมยังได้ลุ้นเสื้อทีม ตั๋วเข้าชม และอื่นๆ เพียบ วันนี้ถึง ห้า กรกฎาคมนี้
น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
ค่ะแล้วตอนนี้เราก็ไปอยู่ในห้องแต่งตัวแล้วนะคะที่ที่เราจะได้สามารถรื้อกระเป๋าของน้องเขาอย่างได้เต็มที่
ครับผม กระเป๋าย่ามของน้อง
เดี๋ยวก่อนแนะนำตัวก่อนว่าทำอะไรยังไงมาบ้าง
ก็ตอนนี้เป็นนักแสดงอยู่นะคะ Exact นะคะ แล้วก็เป็นพิธีกรอยู่ด้วย
ค่ะแล้วก็เท่าที่จำได้เนี่ยเคยเล่นเป็นลูกบ้างด้วยนะ
เป็นอริสาเป็นลูกคุณแม่นะคะ
ในเรื่องชิงชัง
<laughs> ใช่ คนเลยเหรอพี่แป้ง
แต่ว่าอันนี้ก็ขอค้นเลย
เอ่อ
อะไรเนี่ยไมโฮม
อันนี้นิตยสารแบบชอบ อันนี้เพิ่งซื้อเพราะมันออกใหม่เดือนนี้
กำลังแต่งบ้านอยู่หรือเปล่า
แล้วก็แฟชั่นญี่ปุ่นแบวๆอันนี้วิตามินซีคอลลาเจนก็มีพี่แป้ง
คอลลาเจนหรือเปล่าไม่ใช่ แล้วอันนี้คือ
อันนี้น้ำหอมค่ะ ใช่
น้ำหอมวิตอันนี้คอลลาเจน
เออ คอลลาเจน
ทำไมคะทำไมเดี๋ยวนี้เขาฮิตคอลลาเจนกัน
ไม่ คือเมย์เพิ่งไปเที่ยวญี่ปุ่นมาแล้วเหมือนแบบไอเนี่ยมันถูกที่นู่นแล้วผู้คนซื้อก็เลยแบบเฮ้ยลองกินดูละกันอะไรเงี้ย
อ๋อก็เลยซื้อกลับมา
ครับคอลลาเจนนะครับเออเป็นเส้นใยนะครับโปรตีนที่สานกันเป็นร่างแหมักพบในบริเวณผิวหนังชั้นหนังแท้นะครับตัวคอลลาเจนมีหน้าที่ทำให้ผิวหนังเนี่ยเรียบเนียนแล้วก็ดูกระชับมากขึ้นนะครับจะเห็นว่าในวัยเด็กเนี่ยคอลลาเจนจะค่อนข้างมากแล้วก็ยังไม่เสื่อมสลายทำให้ผิวหนังเนี่ยดูเต่งตึงนะครับแต่พออายุมากขึ้นเนี่ยคอลลาเจนก็จะเสื่อมสลายไปโดนทำลายมากขึ้นก็เลยเห็นเป็นริ้วรอยเป็นรอยย่นนะครับคอลลาเจนที่คุณเมย์รับประทานนะครับเป็นชนิดรับประทานคอลลาเจนที่เรารับประทานกันอยู่เนี่ยมาจากสัตว์แล้วก็มาจากพืชทั้งสองชนิดนะครับ ตัวของคอลลาเจนเองหมอก็จะแนะนำในการทานว่าหนึ่งก็คือควรทานคอลลาเจนคู่กับวิตามินซี เอ่อเนื่องจากว่าเราทานคอลลาเจนอย่างเดียวเนี่ยมันจะถูกย่อยสลายไปเกือบหมดนะครับที่สองคือต้องระวังเรื่องของการแพ้คอลลาเจนที่มาจากสัตว์นะครับอาจจะเปลี่ยนเป็นคอลลาเจนที่มาจากพืชแทนนะครับ
ต่อไปเป็น
hand cream ค่ะ
hand cream ผู้หญิงเนาะ สมุดคิว
ใช่
มีสติกเกอร์ด้วยอ่ะ
ต่างๆเอ้ยนี่มีสติกเกอร์
เมื่อกี้แอบคิดว่าเอ๊ะจะเห็นหนุ่มไหมนะ
มีหรือเปล่าวะหนูว่ามันมีวะ
มีไหม
มีจริง
มีปะ ใคร เขาเป็นใคร
ก็เป็นเพื่อนสนิท
เปิดเผยได้หรือเปล่า
เปิดได้ไม่เป็นไรค่ะอันนี้เล่นสกีกันต้นปี
เพื่อนสนิทที่ไม่ซื่อ
อืม
ประมาณนั้น อันนี้ก็จะบานใหญ่มาก
เดี๋ยวไม่เห็นค่ะ
อืมกลัวไม่สวย
กลัวไม่สวยเราต้องเช็ค
กระเป๋าตังค์พกตั้งกี่บาทเนี่ย
สกปรก อุ้ยไม่มีนี่นี่นี่ มีเท่าไหร่อ่ะสองร้อย
พกตั้งสองร้อยบาท น้องเมย์คะ
หมดแล้วค่ะหมดแล้ว
ไหนไหนลองบอกเคล็ดลับส่วนตัวนิดนึงในการแบบดูแลตัวเองให้สวยงามเสมอ
ฟิตเนสโยคะล่าสุดไปต่อยมวยด้วย
ค่ะก็ยังไงก็ฝากให้ทุกคนเนาะใครอยากดูแลรูปร่างหน้าตาตัวเองให้ดูดีเสมอก็อย่าลืมการออกกำลังกายนะคะขอบคุณน้องเมย์มากๆแต่ว่าวันนี้รายการของเราก็ต้องลาไปก่อนนะคะยังไงพบกันสัปดาห์หน้าว่าจะพาไปหาใครต่อไปนะคะสำหรับวันนี้
ใช่ดีละ ค่ะ ค่ะ
bye bye ค่ะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
เออ ยาดมสมทวิน มันใช่ใช่ไหมคะน้องน้องอายุเท่าไหร่คะ
เปล่าคือเวลาแบบนั่งรถแล้วบางทีรู้สึกเวียนหัวก็จะแบบ
ยาดมยาหม่อง
ใช่